เอา คุยกันไปคุยกัน
ตกแต่งได้
คนนั้นบอกว่าไม่ว่าง
โอเค อุ๊ย มี
แล้วแต่เราจะ
น้ำเล่นไม่ได้เราก็
ครับ กดเลย
ตรงนั้นช่วงเช้า
แต่หินไม่บาดนะ
ไม่เป็นไรหนูเล่นตั้งแต่เด็ก เอินเราไป เอาคุณลงหมูแล้ว
ที่นี่เลยนะ
ถ่ายมา
เอ้ยอาร์มโคตรเท่เลย
แล้วก็วิ่งเลย
ไม่เอ็นดูเลย
น้องตี
เยอะกับเบรก
กระโดดตอนไหน
ตอนนี้ กิ้งแล้ว กระโดดไงให้ลง
อุ้ยเนี่ยหมดอะไรเนี่ย ไม่ค่ะมัน อยากเห็นอ่ะอยากเห็น